กลางสวนกล้วยยามค่ำคืน เมื่อสายลมพัดใบกล้วยไหว เสียงซ่า ซ่า ก็แว่วขึ้นในความมืด ชาวบ้านบอกว่า นั่นไม่ใช่เสียงลมธรรมดา แต่มันคือเสียงของผีพรายตานี วิญญาณสาวงามที่สิงอยู่ในต้นกล้วยตานี เธอมักจะปรากฏกายในคืนเดือนเพ็ญ ในชุดผ้าสีเขียวอ่อน ผมยาวสยาย ปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นกล้วย เพื่อรอใครบางคน หรืออาจจะรอคนที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำจนตาย คืนนี้เราจะพาคุณไปฟังตำนานแห่งรัก ความแค้น และวิญญาณผู้หญิงผู้สิงสถิตอยู่ในสวนกล้วย กับเรื่องราวของผีพรายตานี เสียงลมพัดผ่านแนวกล้วยยามค่ำคืน ใบกล้วยเสียดสีกันดังซ่า ซ่า ชาวบ้านแถวนั้นต่างรู้ดี ว่านั่นไม่ใช่แค่เสียงลม แต่คือสัญญาณของผีพรายตานี วิญญาณสาวงามที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี
เรื่องเล่าขานกันมาเนิ่นนาน เมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อตานี เป็นหญิงชาวบ้านผู้มีรูปโฉมงดงาม และจิตใจอ่อนโยน เธออาศัยอยู่กับมารดาชื่อวิมลในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคกลางของไทย ในหมู่บ้านนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อมานิตที่เธอรักหมดหัวใจ แต่เขากลับมีใจให้หญิงอื่น เมื่อความรักไม่สมหวัง ตานีเสียใจจนตรอมใจตาย และร่างของเธอก็ถูกนำไปฝังไว้ใกล้สวนกล้วยของครอบครัวไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านก็เริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆกลางค่ำกลางคืน บางคนเห็นร่างหญิงสาว นุ่งผ้าสีเขียวอ่อน ผมยาวสยายยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย ยามแสงจันทร์ลอดผ่านใบกล้วย จะเห็นเงาร่างของเธอ ยืนสงบนิ่ง ดวงตาเศร้า แต่แฝงไว้ด้วยความอาฆาต ผีพรายตานีไม่ได้เป็นผีดุร้ายโดยธรรมชาติ นางมักจะคอยช่วยเหลือคนยากจน หรือคนที่มีศีลธรรมดี แต่กับคนเจ้าชู้คนหลอกลวง หรือผู้ชายที่ทำหญิงให้เสียใจ เธอจะไม่ยอมปล่อยให้รอดพ้นไปง่ายๆ
มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียง เขาชอบไปเกี้ยวสาวแถวสวนกล้วยในยามค่ำคืน คืนหนึ่ง เขาเห็นหญิงสาวงามแต่งชุดสีเขียว เดินยิ้มอยู่ใต้ต้นกล้วย เมื่อเธอหันมามอง ดวงตาเป็นประกายลึกลับชวนให้หลงใหล เขาจึงเดินเข้าไปหา แต่เมื่อถึงระยะประชิด กลิ่นเย็นเฉียบแผ่กระจายทั่วตัว และก่อนที่เขาจะเอื้อมมือแตะตัวเธอ เสียงหัวเราะแหลมก็ดังขึ้น พร้อมเงาร่างที่หายวับเข้าไปในต้นกล้วยตานี รุ่งเช้า ชายคนนั้นถูกพบหมดสติอยู่กลางสวน พูดจาเพ้อคลั่ง ชาวบ้านต้องเชิญหมอผีมาทำพิธีสะกดวิญญาณ จึงรู้ว่า ผีพรายตานีได้หลอกชายคนนั้นให้เห็นภาพลวงตา เป็นการสั่งสอนไม่ให้ประมาทต่อวิญญาณหญิง แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี แต่ตำนานของผีพรายตานียังคงเล่าขานไม่สิ้นสุด บางบ้านถึงกับปลูกต้นกล้วยน้ำว้าแทน เพราะไม่กล้าให้มีกล้วยตานีอยู่ใกล้บ้าน เพราะใครจะรู้ ในค่ำคืนที่ลมพัดใบกล้วยไหว วิญญาณของตานีอาจยังคงยืนมองอยู่ใต้แสงจันทร์ ที่ปลายสวนกล้วยหลังบ้านของคุณก็เป็นได้ ตำนานผีพรายตานีเป็นอีกหนึ่งตำนานพื้นบ้านไทยที่สะท้อนถึงความเชื่อ ความกลัว และความศรัทธาในสิ่งเหนือธรรมชาติ หากชอบเรื่องเล่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องหลอนต่อไป คืนหน้าพบกันใหม่ในเรื่องเล่าขนหัวลุก